ได้แล้ว
นี่นะคะ แล้วก็จะเอาที่ทำเสร็จได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่ซึ้งเลย แล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แล้วใส่นมตามแบบปกตินะ อาจจะเยอะกว่านิดนึง แต่ว่าไม่รู้ว่านมมันจะน้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ นิ้งเคยทำแล้วแต่ว่านิ้งจำไม่ได้นะคะว่ามันประมาณไหน ใส่ไปเลยค่ะ ข้างล่างนี่เราก็ใส่น้ำไปแล้วนะคะ นี่ ใครจะใช้เตาถ่านหรือว่าใช้อะไรนะเตาแก๊สก็ได้นะคะ
แก๊ส นี่ ไม่ละลายเหรอ
ไม่ส่วนครีมนะคะ พอเรานึ่งเค้กประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้ว เราก็จะเอาครีมเนี่ยไปใส่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันละลาย แล้วก็เอามาตกแต่งเค้กได้เลยค่ะ อย่าลืมทาน้ำมันกันด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ลืมทาน้ำมัน แล้วก็ไม่ได้เอาอะไรมาลอง และมันก็เทไม่ออกแล้วมันก็เละหมดเลย โอเค
อู้เละ
โอเคตามเลยค่ะ
ลองชิมสิ
ตามไป มาน้องถือให้มา
แต่ก็ได้กระทะเอาไว้ดีกระทะเอาไว้ตั้งตั้งไว้บนถังแก๊สค่ะนี่ไม่เอาตั้งก่อนแป๊บนึงนะเอาว่ายาวเอาก่อน
เฮ้ย
อุ๊บกดแก๊ส
เอากระทะอย่าเพิ่งเอากระทะตั้งไว้ที่เดิมนี่นะคะ
แล้วก็เปิดถังเปิดแก๊สเลยนะ
รอประมาณกี่นาที
เสร็จแล้วเราก็คอย
สิบถึงสิบห้า
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเอาใส่ปะให้น้ำพุ่งก่อนปะให้น้ำพุ่งก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้เนาะ
ไม่งั้นมันจะไม่สุก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกสิบถึงสิบห้านาทีเดี๋ยวมาเจอกันค่ะบาย